สวัสดีหน่อยดิ สวัสดีค่ะดิ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เอ๊ะมันไม่ห่อพุงห่อฟอยล์เลยเลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ
ต้อง
โหเฮ้ย
โรยเกลือเรียบร้อย
หืม
เนี่ย
เดี๋ยว เอาละเอาแล้ว เฮ้ยไม่ถูก
สวัสดีครับ รายการหล็อมเม๊าะกลับมาอีกแล้วฮะ รายการอาหารที่พาคุณไปไหนก็ได้ที่เขาให้ถ่าย เมนูอะไรก็ได้ที่เขาทำ วันนี้กับเมนูพิเศษสุดๆ เนื้อย่างพิคันย่า โดยเชฟใบตือแห่งบ้านดงตะขบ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 ใจโคตรทำไมวะเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู เมนูพิเศษ โดยเชฟ ใบตือ มีมีชื่อปะ ฮะตือ มีชื่อในวงการไหม <laughs> ใส่ถุงมือด้วย <laughs> เย้แนะนำเชฟนะครับ นี่เชฟใบตือนะครับ อันนี้คือ ไม่รอกูเลย
เนื้อจี่เนื้อจี่
เนี่ยนี่เนี่ยพันมันใช่เหรอ
มันต้องเผามันก่อนที่
อ๋อ คือมันเป็นส่วนผสมของ
มันมันสุกช้า
อันนี้คืออะไร
เนื้อ เนื้อเนย
เนื้ออะไรนะ
เป็นเนื้อ เป็นเนื้อเป็นเนื้อติดมันเนื้อทำสเต็กทั่วไปนี่
อ้าวไม่ใช่เนื้ออะไร อะไรนะ
พิคันย่า
พิคันย่าไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ มันแตกต่างจากเนื้อ ปกติยังไง
โคนหาง
อันนี้คือเนื้อคนหาง
เนื้อโคนหางความนุ่มระดับสิบ
อืม เวลาย่างมันต้องย่างระดับไหน
มืออาชีพก็ต้องแล
<laughs> เป็นความมืออาชีพด้วย
ครับผม โอ้ร้อนมาก
นี่บ้านหรือร้านอาหารก็ไม่รู้แต่มาบ่อยอ่ะ อันนู้นเจ้าของบ้านนะครับ
อันนี้คนลองกินครับ
แนะนำบ้านหน่อยครับ
บ้านกลางนาครับ เย็นเย็น เย็นชุบ
แค่นี้
แค่นี้ครับ
<laughs> วันนี้ผมมีเกมมาเล่นด้วย
อ้าวเกมอะไร
ชื่อเกมว่านายพรานเดี๋ยวค่อยเล่น <laughs> โอเค อ๋ออันนี้คือส่วนผสมมันเหรอ
ใช่
โหนี่จัดเต็มเลยนะ เหยียบตีนยี่ป่ะเลย แหมดูแบบใส่ถุงมือปกติใส่ปะ
ใช้ปกติทำประจำ
อ๋อ
เนื้อมันต้องถึงมือถึงพริกถึงขิง ต้องโรยไปด้วย
ดูเขารอกินเนื้อมึงทุกคนเลยนะดู
เห็ดฉาบเนย
อ่า อันนี้เนื้อไอ้ยไม่ใช่มันฝรั่งสั่งจากอ่า
คือน่าจะห่อฟอยล์น่ะ
ฮะ
ไม่มีฟอยล์เหรอ
หลุดมาด้วยเหรอ
ต้องห่อฟอยล์
อันนี้เป็นเขยลับแลนะครับ
ข่าวลืออีกแล้ว ข่าวลือจ้า
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้บอกมา
เมนู
ข่าวลือเรื่อย
อันนี้ทำอะไรครับพี่ อันนี้อะไรบ้าง
แกงไข่ปลาครับ
ไข่ปลา
จากพะเยาครับ
ไข่ปลาจากพะเยา
ครับผมไข่ปลาส้ม
บ้านแฟนอ่ะที่พะเยา
กิ๊กครับ
อ๋อ คุณรู้ไหมว่ามีคนดูประมาณเจ็ดสิบห้าล้านคน อันนี้วันนี้มาแบบ อาหารในโซนนิดนึงพอที่แล้วผัดหนูไปแล้ว ที่บรรยากาศดีมากนะครับผม ถ้าฉีดยาทำไงวะ
ฮะ
ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าทำไง
ไม่ฉีด
ไม่ฉีดเหรอ
เขาไม่กล้าฉีดแล้วมีคนมาอยู่แล้ว
ตึ๊ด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 นี่เจ้าของบ้านนะครับแก้มบวมนิดนึงเป็นคางทูม
ครับผม
เอ๊ะมันไม่ห่อหุ้มห่อฟอยล์เลยเลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้อง
โหเฮ้ย นี่เนี่ยซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เนื้อสั่งจากเพจมา
เท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่แพงครับไม่แพง
อืม
เรามีลูกค้ามีเจ้าประจำเราอยู่
เอากินเผื่อกินไม่หมด
อันนี้เนื้อซอยจุ
อ๋อ
มดขึ้นกระเทียมป้า
ซอยจูที่จะใส่นั่นใช่ไหม ที่บอกมึงอะ
ได้เลย
ได้นะ
ปรุงแป๊บเดียว
อืม ไฟเฟยแรงเท่าไหร่ไม่รู้มั่วอ๋อ
เอาพี่ ด้านละยี่สิบวิ
ยี่สิบวิ
ตรงนี้มันรังมดนะพี่
โอ้เสียงธรรมชาติมากอะ
เบิร์นไฟก่อนช่วงแรก
ในฐานะที่มึง เก่งเรื่องเนื้อจะถามเลยดิเรื่องการ หั่น ทำไมต้องหั่นตามขวางลาย
ความนุ่ม
ฮะ
ความนุ่ม
เกี่ยววะ
เกี่ยวสิ
ไงจุเหรอ
จุ
อืม
หั่นขวางนะ ต้องตัดลายเนื้อนะ
อ่าทำไมต้องตัดลายเนื้อ เพราะ
ตัดลายเนื้อ
เพราะ
ถ้าไม่ตัดลายเนื้อปุ๊บมันจะกินยาก
อ๋อ
ถ้าตัดลายเนื้อเหมือนตัดเอ็นอะมันจะเคี้ยวง่าย อันนี้อันนี้คือหั่นตามลายเนี่ย
เอออย่างเงี้ยนะ
อ่า เนี่ยอันนี้คือหั่นตามยาวตัดอันเนี้ยตามยาวอันนี้ตัดอย่างนี้หั่นอย่างนี้เวลาหั่นอ่ะ
เออ
เรามันจะเคี้ยว
อันนี้คือผิดใช่ไหม
อันไม่ใช่มันจะมันจะมันจะออกมาเป็นทรงนี้ นี้ หน้ามันอ่ะ
อืม
อันนี้มันจะเคี้ยวยาก
อืม
เพราะมันเป็นเส้นอย่างนี้
มันเหมือนเนื้อหมูเหมือนกันนะ
ไม่ไม่คือหั่นยาวหมดเลย
ไหนบอกช่ำชองเรื่องเนื้อไอ้ <laughs> ตามยาวหมดเลย
ถ้าหั่นตัดมันจะมันจะไม่ใช่ทางอย่างเงี้ย มันจะเป็นทางสั้น
ในฐานะที่แบบเป็นเซียนแถวเนี้ยเก่งสุดแล้วอะเรื่องเนื้อกินทุกอาทิตย์อะ ถามคำถามมึงได้ปะ มึงตอบได้ปะ ฮะ
ไม่ได้เตรียมเลยนะ
เออไม่เตรียมไม่ต้องเตรียม ตอบได้ไหม ว่า มึงกัดตุ่นมาครั้งสุดท้ายไปเลย
<laughs>
<laughs> โอ้ มันคล้ายเนื้อหมูเหมือนกันเนาะ
เนื้อมันออกชมพูชมพู
อืม
ใช้ไฟแรง
อันนี้คือต้องกินสดๆเลยใช่ไหม ไม่ได้ใส่ ต้องโรยเกลือหรืออะไร
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ยังไม่ถึงขั้นตอนปรุงเนื้อมันดีอยู่แล้ว
นี่
เนื้อมันดีแล้วแค่ต้องการไฟมา burn ผิวเฉย
แต่เนื้อมันไม่ได้มี เขาเรียกอะไรวะพยาธิใช่ไหม
ๆไม่มีไม่มี
โอ้ยเชฟครับใส่ถุงมือ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้
อันนี้คือเรียนรู้มาจากไหนอะฮะ ฮะ
ฝีมือครับ YouTube
<laughs> คุณมีชื่อในวงการไหมครับ ฮะ
ซองยอกฮี
จริงไงอะไรนะ <laughs> ชื่ออะไรนะ
อันนี้ให้ชิมไม่ชิมอันนี้แบบนี่ตัดขวาง แต่อันนี้ตามยาว
อืม
นี่นี่นี่
ไหน
อันนี้ตามยาวอันนี้ตัดขวาง
เออ
อันนี้ตามยาวเห็นไหม
เออ
อันนี้ขวางเห็นไหม
โรยเกลือเลยใช่ไหม
เราเจอเลยครับ
พริกไทยเกลือ
อืม
นี่ดีกว่า นี่ดีกว่าชิม
ชิมมาชิมดิ
อืมอร่อยแล้ว
นี่ฮะ
อร่อยไหม ฉ่ำ
อืมเหนียว
จืดไหม
อืม อันนี้ตามยาวถ้าอย่างเงี้ยตามขวาง
มีความเค็มไหม
เมื่อกี้เหนียว เมื่อกี้เหนียวใช่ไหมโก
เหนียว
ลองอันนี้ ไม่ลองรอรอเกลือเองลองดู มันจะเคี้ยวง่ายกันคนละแบบ
แม่ นี่ใช่ไหม
เออ
อันนี้คือตามขวางเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือตามขวาง
ว่ามันเค็มอยู่แล้วนะนะ เออว่ะ
ใช่ไหม
เคี้ยวง่ายกว่า
ไง
อืม
แต่คนละอย่างกันเหมือนเนื้อเนี่ยมันเนี่ย อันนี้มันตามยาว
อืม เนี่ย ทำน้ำจิ้มแบบ อันนั้นได้ไหม
ตามยาวอ่ะตามยาวมันสวยแต่ถ้าจะกินอ่ะมันต้องฝาน
ฮะ ทำน้ำจิ้มที่เป็น อะไรวะวาซาบิอ่ะ อร่อยจะอร่อยไหมวะ
นี่วาซาบิในตู้เลย
ได้
มันจะเหมือนไอตัวปลา
มีถุงมือด้วยนะครับ
นี่ไม่ได้มาซื้อหนังสือมาบอกจะถ่ายคลิปปุ๊บซื้อถุงมือเลย
บ้ามีอยู่แล้ว
เออ
มีครบพี่
ดูดูดู ย่างทุกวันนะครับ
ครับผม
เคยทำให้เมียกินปะ
เมียไม่กิน
เมียไม่กินอะไรเลย
เมียไม่กินเลยเลย
อืม อืม นี่ตามขวางใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
ต้องดูลายมัน
เฮ้ย
ก็บอกว่าลังมด ย่างกิน
นี่สุกแล้วเนี่ย
เรือตั้งนาน
วันนี้คือเป็นหมีนะครับ <laughs> ขอสั้นไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้นะครับมองไม่เห็นหน้าคุณเลยอ่ะ เออช่วยหน่อย
มันแพบเลยย่างเนื้อหน้าร้อนมันก็ประมาณนี้แหละ
<laughs>
เฮ้ยวัตถุดิบเราดีวัตถุดิบเราใช้ได้อยู่เนี่ย
เออพอดีนะ
อันนี้ผมหมักแล้วตามสูตรเลย
มานานไหมเนี่ย ฮะ
หมักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็แรปไว้
อืม
เนื้อสวยมากเนื้อแทรกมันครับ
ที่คล้ายแรปเอกใช่ปะ
อ่ามันคล้ายๆแล้ว
<laughs>
ความนุ่มก็ ระดับเกรดเอเกลือสีชมพู
อ่า
ชูรส
เครื่องปรุงแล้วก็มีอะไร
เครื่องปรุง อันนี้ผงสูตรผมเอง
อ่า อ้าว ใช่ใช่ไหม ฮะ
โอเคต้องพักไว้ก่อนย่าง
ไม่ใช่ไปถึงเมียโทรมาใช่ไหม
ความอร่อยอยู่ตรงนี้
<laughs> เออ กินได้ไหมเนี่ย
ได้เป็นสูตรเฉพาะของมัน
เออ หมายถึงอะมึงกินได้ไหม <laughs> อ๋อมันจะได้กลิ่นหอม
ถั่วต้วม ปกติถ้าเป็นอาหารจีนเราก็จะใช้เหล้าจีนใช่ไหม
เออเออ
อ่าอาหารฝรั่งก็จะใช้เหล้าหวาน
เออ
ดูความจุ้ยของเนื้อ
อืม
เราย่างกันสี่รอบนะ
ทำไมอ่ะ
ย่างกันสี่รอบเพราะว่าย่างสี่สิบห้าวินาทีโดยไฟแรง แล้วก็มาพักไว้
อืม เออ
ต่อเลยครับ
เพราะว่ารอบเดียวมันไม่สุก <laughs> อันนี้เพลง
รอบเดียวมันไม่
cover ปะ
โอเค
อ๋อโอเครอด
รสชาติมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อ
อืม
แล้วก็
บ้า
นี่ได้แล้วนะ
นี่กินได้เลยเหรอ คุณก็ว่าไปเรื่อย ลองดิ เอาไปไกลๆเตาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บนึงให้ความฉ่ำมัน
ไม่แข่งคุณร้อนกว่า
ให้ความจุ้ยมันเข้าไปในเนื้อกันแป๊บนึง
<laughs> เออ
อะไรอ่ะนี่มันไม่ป้อน
ดูความสวยของลายเนื้อ
อืม
ซ่อมมันไม่นานหรอก แต่อะไร
โอ้น่ากินนะเนี่ย
แต่รถตากให้
อ่า
อืม
เริ่มจากนี่เลย
ดูลายเนื้อนะครับอืมมันเนื้อติดมันคล้ายๆเสือนะใช่ไหม
ไม่นุ่มกว่ามันเป็นช่วงโคนหางของ วัว
เออ
เขาเรียกว่าปั้นเข้
ขอหั่นแบบแล้วควันขึ้นเลยอ่ะ
มามันต้องพักไว้แป๊บหนึ่งเพื่อความ
อืม นี่ดูลายเนื้อดิ ปกติเขาต้องหั่นทางด้านไหนลายเนื้อ
นี่แหละ
ถูกแล้ว
มันจะมีมันติดอยู่นิดนึง
รหัสไม่มีอะรหัสอะไรเนี่ย
เออ
แปดแปดตัว ดูความสวยของเนื้อ
อ่า
เนี่ยความฉ่ำความจุ้ยมันจะอยู่ในนี้แหละออก
อื
อะไรนะแปดอะไรนะ
สีชมพูนิดนึงแปดแปดตัว
ม
บ้าดิมันไม่กดอ่ะ
อือหือ
อ๋อ
อะไร
ศูนย์ หกสองห้าสองหก
อะไรนะ
ศูนย์หกสองห้าสองหก เนี่ยความชมพู
อืม
ไม่ได้วะ
ลองชิมยัง ชิมดิ
ไม่ได้วะ
ชิมดิ
ศูนย์
หก
หก
สอง
สอง
ห้าสองหกห้าหกสอง
ห้า
แต่กูไม่ได้แดกข้าวเลย
เวยมึงจะ มึงแทงโต๊ดเนาะไอ้สัตว์แม่งจะเป็นถูกเหี้ยอะไร
เว้ย ชิมดิ เอาป้อนกูดิ
เอาเลือกเพลงตรงไหนอะ ไหนกูเลือกไม่เป็นเนี่ย
เราลองกินนะครับ <laughs>
ไอ้โกเลือกตรงไหนอะ
อืม อืมตาก็มองไม่เห็นเลย
ไหนเลือกตรงไหน
อืมเค็มจริงๆยังไงบ้างครับเนื้อปลาปิรันย่าฮะ <laughs> เป็นไงบ้างเนื้อลองรีวิวดิ <laughs> นี่ให้พี่บ่ายกินด้วย พี่บ่ายกินเนื้อ
กูขีดลงเปลี่ยนไปแล้ว
เอาหัวเกลือจะสดเลย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วภาษาเปลี่ยนตรงไหน
ลุงบัตรครับ
คุณครับเนื้อปิรันย่า
พิคันยะ
<laughs>
นะความจุ้ยดู เห็นไหมเห็น
ถ้าอย่างนี้ไปผัดกะเพราจะอร่อยปะ
อืมเสียของ
เนาะ
มันคือเนื้อสเต็ก
อืม
เห็นไหมเราพักพักเนื้อไว้แป๊บหนึ่งความฉ่ำมันก็จะกลับเข้าไปในตัวเนื้อ ย่างเนื้อเป็นสีชมพู
อ่า เฮ้ยอันนี้มันดิบไปปะ
ไม่ไม่ประมาณนี้แหละ
ไม่ใช่พวกนี้โหดับนะไอ้เหี้ย <laughs>
ปลอดภัยเนื้อเนื้อดีเนื้อดี
เออ อืม อ่ะนี่เอ็นอ่ะ
เอ็น
น้ำพริกดิน้ำพริกดิ โอ้
โรยเกลือเรียบร้อย
อ่ะ อืม
ไง
เดี๋ยว ไม่ถ้าคนที่ เขากินดิบไม่ได้มันก็ต้องสุกกว่านี้ใช่ไหม อืม อืม มาเดี๋ยวกูเอาไปเสิร์ฟเอง เอาเว้ย โรยเกลือมาแล้วด้วย แดงแป๊ด
นี่แหละเนื้อ
พริกคันย่า
เนื้อชั้นดี ในท้องถิ่น
อ่า เนื้อสวยมากครับ หาซื้อได้ตามทั่วไปใช่ไหม
หายากเหมือนกันนะ
มีทุกจังหวัดฮะ
หายาก
หายากเหรอ
ต้องสั่ง
อืม ที่อุตรดิตถ์นี่สั่งที่ไหนนะ
เอ่อถ้าถ้าง่ายสุดก็แมคโคร
อ๋อแสดงว่าทุกมิทุกไมโครก็ต้องมีเลย
แมคโครต้องมี
อืม โลเท่าไหร่นะ
น่าจะตกอยู่ประมาณ ประมาณสามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยประมาณนั้น
อืม
สวยมาก
กูสำหรับกูว่ามัน
ย่าง แห้งๆไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามากิวเนยให้ชิม
อืม กูว่ามัน มันคล้ายเสือเว้ยแต่ว่ามัน เนื้อมันหรูกว่าไม่ถึงกินแล้วรู้ว่ามันแบบดีกว่า
เสือ เสือมันจะเหนียว
อ่าใช่แต่ว่ามันมีรสชาติที่แบบ
เสือมันจะติดแข็งนิดนึง
อืม
แต่ย่างมันก็ต้องออกสีแบบนี้แหละ
อืม อันนี้เป็นการรวมเทปนะครับกับรอบที่แล้วลืมอัดแลน <laughs> เจอเกมเข้าไปสี่เกมหกแก้ว กูคนเดียว
เรียบร้อย เกม
<laughs> เกมเลย วันนี้จะ กิวเนยหรือว่าอะไรนะชื่ออะไรนะ
กิวกิวเนย
กิวเนย
ในเนื้อมันก็จะเป็นนะ
อืม
มัน
อ่าแทรกนะ
มันแทรก
อืม
ถ้าเอา ไปไดเอทก็
เออ
สามสิบวันมันก็จะนุ่มนุ่มขึ้นไป
ไดเอททำยังไงไดเอททำยังไง
เข้าตู้อุณหภูมิจำกัดครับ
ต้องใส่ มึงไม่ต้องคับกับกูก็ได้ <laughs> ต้องใส่ไอ้ตัวนั้นเปล่าวะอะไรวะ
ถุงซิ
สีอากาศ
ใช่ถุงสุญญากาศแล้วก็
อืม
เอาง่ายๆตู้เย็นเราก็ได้
เออ
ตู้เย็นที่ไม่ค่อยได้เปิดช่องฟรีซนะ
เออ
ความเย็นมันก็จะอุณหภูมินิ่งปกติ
เออ โหนี่ไปอาบน้ำมาเหรอหรือไง
นะชิ้นนี้มากิวเนยด้วย
อืม อืม
ไม่พักแล้วถ้ากิวเนยเราจะไม่พักเนื้อแล้ว เพราะว่าความฉ่ำมันก็จะ มันก็จะเข้ามาแทรกด้วยเนยแทน
อืม อันนี้เหมือนสุกกว่านู่นนะทางซ้ายนู่น
กว่า นะ ก็ความนุ่มก็ยังได้อยู่
สวยสวย กินดิ
ให้พี่ชิม
เกี่ยว <laughs> ท้องอืดไปแล้ว ฮะ อืม
นะชิ้นนี้เป็นไง รสชาติความจุ้ย
เออ นี่ดี ว่ากำลังดีอะ อืม ช่ำ เนี่ยเนี่ย
เราใช้ไฟเหมือนเดิมเราไฟอ่อนเหมือนเดิมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะได้ความหอมจากเนย
อืม
ขึ้นมาอีกเกรดนึงนะ เกลือสีชมพูนี่อร่อยสุดแล้ว
เนื้อกำลังแตกมันนะแทรกมัน <coughs> มันไม่ใส่เนยเหรอ
ใส่ไปแล้ว
เอาใส่แล้ว
นี่ไง ย่างเนยบนฟลอยด์
อืม คุณต้องกลับไปอาบน้ำคุณต้องกลับไปอาบน้ำอีกรอบกันนะ <laughs> เนื้อเทสเจอร์ ใครไม่เคยต้องลองนะฮะอร่อย ใช้ได้เฮ้ยมันแดงอย่างว่านั้นนะ อ๋อเป็นเอ็นเหรอ
เอ็น ผักขีดหยีไปก่อน
ลองคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหม
โคเลโคเลเลยพี่
เออ
เร่งไฟอีกหน่อย
กลิ่นเนยนี่เต็มตัวตอนเนี้ย
เป็นโรตีบังขายโรตีเลยนะ
<laughs> ใครใส่เนื้อต้องลองฮะเนื้อพิคันย่า <coughs> ซื้อได้ตามโลตัสเอ้ยไม่แมคโคร เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามดู
นี่ลุงรอนี่
อันนี้จะเป็นแก้วไวน์นะ เออ
เอาแล้วใครแพ้ชนะแล้ว
อันนี้เป็นแก้วไวน์ กติกาก็คือ
ไหนแดงชนะไหม
หยิบไม้ได้สองครั้ง ให้ไอ้ตัวเนี้ย อยู่นอกแก้ว
แก้ววายเหรอ
แล้วก็ให้แก้วอยู่เหมือนเดิมเออ
ยังยังอย่าบังให้มองไม่เห็นนะ อะไรนะ
ถ่ายทอดสดด้วยนี่ไลฟ์สดด้วยนี่
โอ้เดี๋ยวเขาก็เห็นกูโง่ทั้งประเทศ
วัด
ขยายกี่อัน
สอง
สองอันให้อยู่นอกแก้ว
อ่า อ่า
ก็เอาอันนั้นกลับมาทางนี้สองอัน
ไม่เนี่ยที่ไม่เล่นที่ไม่เล่นก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่า
จอยจัดไป
หยิบหยิบหันกลับมา
ยังไงนะพี่ ให้ทำยังไงนะ
หยิบไม้ได้สองครั้ง
หยิบหยิบหยิบไม้ได้สองครั้ง
อ่าหยิบไม้ได้สองครั้ง
ให้
ให้ฝาออกมานอกแก้ว
ไอ้ฝาแล้วแก้ว แล้วให้แก้วอยู่แบบเดิม
อันนี้แก้วอยู่แบบเดิม
อ่า อันนี้คือแก้วไวน์ไง
อืม
ใหญ่แท้ละแก้วไวน์
ไปเอาอันสองอันนะครับ
ไม่ได้พี่ติ๊ก
แก้วไว้
มาเป็นแก้วไวน์ไง
แก้วไวน์เหมือน
เขาต้องให้เป็นแก้วไวน์เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อรู้ละงั้นละหยิบอันนี้หนึ่งรู้ละรู้ละ
อ่ะ
ใจ
ใจมา
ให้แก้วอยากเขาอยากได้สองอันใช่ไหม
สอง
สอง
ออกมานอกแก้ว
เดี๋ยวจอยจอยมาขอก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือแก้วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ให้มันเป็นแก้วเหมือนเดิม
จับเลยจับเลยอ่ะอ่ะ
ใครจะกินจอยกินแทนพี่นะ
จอยต้องกินเองดิ
มั่นใจอ่ะ
มั่นใจว่าอันนี้มานี้แล้วนี้ไปนี้ไหม
มันก็อยู่ในแก้ว
ไม่ได้ที่เดิมเออ
เขาให้อยู่นอกแก้ว
เขาให้เอาอันเนี้ยอยู่ข้างนอกแต่หยิบมาได้สองอัน
เอาหมายถึงอันไหนอันนี้เหรอ
เออ
ให้อยู่นอกแก้ว แต่ให้มันเป็นแก้วไวน์เหมือนเดิมใช่ไหม
อ่า
อันนี้มาอันนี้ก็สองไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครจับเลยเว้ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็นๆเขาต้องคิดก่อนไงพี่
ให้อยู่นอกแก้ว
stop ไว้ก่อน
อ่าไม่ได้ไม่ได้
นี่นี่นี่รู้ละ
ครับพี่ติ๊ก
อย่าบอกนะดูมาเมื่อกี้ ไหนไหนไหน
ให้มันเป็นรูปนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
นี่อยู่ข้างนอกด้วยนะ
จ้ะ
จับปุ๊บกินปั๊บนะ
ก็เลยยืนคิดอยู่เป็นพักเนี่ย
เมื่อกี้จะลองนะมือกูไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
มันก็อยู่ในแก้ว
ต้องให้เป็นรูปแก้วเหมือนเดิมนี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่ติ๊กลุยเลยอย่าไปกลัวเรารุ่นใหญ่อยู่แล้ว
เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนู้นมองเห็นว่าพอมาถึงปุ๊บเขาทักปุ๊บหยุดเลยเดี๋ยวนะ
อันนี้อยู่แบบเดิมใช่ไหม
อยู่เหมือนเดิม
จับได้สองครั้ง
อ่า
หมูหมูเดินเข้าไป
เย้
แก้วมาอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่กระโดด
มันก็อยู่ในแก้วเหมือนเดิม
อ้าวโดน
แบบนี้แหละ
เอาโดน
เมื่อกี้เขาให้เอาอันเนี้ยอยู่นอกแก้วไอ้บ้า
อ้าว
โอ้ยนี่มันยากินเหล้า
ไม่ส่งให้สักทีกูมาเลย
เอาอยู่นอกแก้ว เอาเอาเอา
เมื่อกี้ก็จับอย่างนั้นแหละ
ให้มันเป็นแก้วเหมือนเดิมใช่ไหม
เอามาไว้ฝั่งเดิม
ได้มันต้องมีวิธี
พี่ติ๊กอย่าไปกลัวเรารุ่นใหญ่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ลงก็ไม่ได้เนาะ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าเราทำถูกว่าใครกินนะ
ผมไง
อ๋อ
เฮ้ยไม่ได้จับนะนี่แค่ซ้อมนะซ้อมนะ
ยกอันนู้น
ต่อมามา
มาติดมาติดอันนี้
เมื่อวานไอสรรพคุณ
เอ๊ะเราต้องรอพรุ่งนี้หรือเปล่าเนี่ยกว่าจะเสร็จ
เลื่อนได้เลื่อนได้ไหมแต่ห้ามไม่ไม่ให้จับอะเลื่อนอะก็จับจับอยู่ดี
จับอยู่ดีแหละ โอ้โหเล่นทั้งสองครั้งนะ
เราบวยไปสาม
จอยลุยเลย อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
บ้านไปนอนหลับสบาย
อันนี้
หายไอเป็นปิดทิ้ง
ทำยังไงทำทำอะไร
ให้เลื่อนไม้ให้จับไม้ได้สองอัน
อ่า
แล้วให้เอาอันเนี้ยอยู่ข้างนอกแก้ว แต่ให้มันเป็นแก้วไวน์เหมือนเดิม
ให้เป็นแก้วไวน์แต่เอานี้ออกมาจับอันนี้ออกมา
อ่าเสกได้แล้วเสกแล้วเสกแล้ว
อันนี้จับได้ไหม
ไม่ได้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 ต้องอยู่ที่เดิม
ให้มันอยู่แก้วให้มันเป็นแก้วไวน์เหมือนเดิม
อ่าจะอยู่ข้างนอก
อยู่นอกแก้ว
อ่า จอยเอาเลยลุย
ยังสิซ้อมก่อนซ้อม
จับเลยจับเลย
ก็จับแก้วออกมาดิ
ยัง
อ่า
เอาไม่จับแก้วอะ
เอ๊ะได้ไม่เกี่ยวได้เกี่ยว
เอาไปลองเอาไปลองก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ตีมือเลย
ลูกแก้วเหมือนเดิม
เออมันต้องเป็นลูกแก้วเหมือนเดิม
เจ๊อย่าไปกลัว
นี่ตั้งนี้ปุ๊บใช่ไหม
อ่า
สมมติอันนี้ไปตั้งตรงนี้ปุ๊บ
อ่า
แล้วทำอันนึงพี่ติ๊กจะตั้งไหนมันก็ต้องไปตั้งตรงปุ่น
ให้มันอยู่นอกแก้วใช่ไหมเอามานี่เวง
อ่า
อันนี้มาอันนี้
เจ๊กไหม
เสกสรรเอาเร็ว
สองสองที่เหรอ
เอาที่เอาที่
สองที่ไม่ได้วะ
แอะสามทีหมดเลย
จอยไปจอยไปอย่าไปกลัว
จั
จับเลยจับเลยจับเลย
อันนี้
ยังโทรตามพี่บัตรปะ
โทรหาผัว เธอฉันต้องทำยังไง
เราแก้วไวน์มันต้องอยู่ตำแหน่งอย่างนี้ไหม
ไม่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 
หรืออยู่ยังไงก็ได้
ใช่
แก้วคืออยู่ที่เดิมนั่นแหละ
เออ
แต่ว่า เออไม่ใช่ไอ้ไอ้เนี่ยอยู่ที่เดิม แต่ว่าเราจะเอาให้มันมันอยู่แบบอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย
อ่า
เลยเป็นรูปสมมติเรากลับข้างมานี้
เอ๊ะมาได้มาได้
วางนี้
อ่า อ่าอ่า
เป็นไว้กับ
ให้มันเป็น
แก้วไว้กระโตไว้
ให้เป็นสี่เหลี่ยมอีกอัน
อย่างนี้ได้ไหม
เอาละเอาแล้ว
อย่างนี้ได้ปะ
เฮ้ยไม่ถูก
เออโดน
ไอ้จอยมันไอ้จอยมันฉลาดอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้ดูอะทำไงร้อยก็หยิบไป
เจ้าเด้อ
จอยจอยเมื่อกี้ทำไงทำไงนะ